ย โอ้ย โอ้ยเจ็บท้องอยากเข้าห้องน้ำเฮ็ดจังไดดี โอ้ย โอ้ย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 พ่อใหญ่นั่นอยู่เถียงนาอยู่ตอนแหมไปถามเพิ่นเบิ่งก่อนนะเพิ่นมีห้องน้ำให้เข้าบ่โอ้ยพ่อใหญ่ พ่อใหญ่ พ่อใหญ่ โอ้ย โอ้ย
หยังอีกบาดนี้มาได้ไสล่ะนี่
อันพ่อใหญ่ อันข่อยขอเข้าห้องน้ำเจ้าเนี่ยโอ้ยเจ็บท้องแฮงโอ้ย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 
อ้าว
โอ้ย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 
ห้องน้ำก็อยู่พุ่นแล้วเนาะเถียงหน้าเถียงพุ่น
เอา ยังบ่มีบ่พ่อใหญ่
บ่แล้วเนาะเขามาเฮ็ดชั่วคราวพอได้กรีดยางซื่อๆ
เอา จังไดล่ะจังไดล่ะบัดที่เนี่ย
ย่างย้อนขึ้นไปพุ่นเจ้าไก่มาเฮ็ดหยัง
โอ้ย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 
ไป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 ย้อนไปย้อนไป
โอ้ย โอ้ยต้องย้อนไปบ่พ่อใหญ่
ย้อนไปเรื่อยๆโอ๊ย ไปไปซื้อไปท่านย้อนไปย้อนไป
โอ้ยโอ้ย เอาบ่ย้อนบ่ได้บ่พ่อใหญ่
เฝ้าย้อนไปเร็ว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 
โอ้ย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 
ไปบ่ท่านเนี่ย ย้อนไปย้อนไป
ย้อนบ่พ่อใหญ่
ย้อนกลับไปย้อนกลับไปเร็วเร็ว
Why? โอ้ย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 
เอาคือไปจั่งซั่นบัดนี้ยายนี่ บอกย่างย้อนกลับไปคือทั้งย่างทั้งย้อนบัดนี้โอ้ยฮอดบ่น้อบัดนี้น้อ สิบ่ออกกลางทางซะบ่น้อ เอาไปไปไปย้อนไปย้อนไปโอ้ยทันบ่น้อ บอกว่าย้อนย่างย้อนกลับบ่มันทั้งย่างทั้งย้อน โอ้ย <laughs> โอ้เสียเวลาพักผ่อนหน่อยเบิดเอาโชคดีได้ยายครับผูกเปนอนก่อนพักผ่อนก่อน
ตอนแรกจบมาใหม่ๆมีความฝัน ฝันว่า อยากเป็นคนแก่ที่ร่ำรวย ตอนนี้ก็สำเร็จเป็นหนึ่งอย่างแล้ว คือตอนนี้แก่แล้วเหลือแต่ร่ำรวย
Why?
รอต่อไป รอคำว่าร่ำรวยต่อไป คือสิบ่นานเกินรอดอก